จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงาน เจ็ด ชาติพันธุ์ สีสันวัฒนธรรมเมืองในหมอก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ร่วมชม ชิมช็อป กับกิจกรรมตลอดทั้ง สาม วัน ท่านจะได้พบกับบรรยากาศวิถีชีวิตชาติพันธุ์ที่สวยงาม ร่วมช็อปสินค้าหลากหลาย และชิมอาหารชาติพันธุ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมชมศิลปะการแสดงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดงาน และร่วมเป็นกำลังใจให้กับการประกวดหนูน้อยชาติพันธุ์แม่ฮ่องสอน แล้วพบกันกับงาน เจ็ด ชาติพันธุ์สีสันวัฒนธรรมเมืองในหมอก